หลังจากซุ่มมาร่วมเดือนก็พร้อมแล้วสำหรับสองหนุ่มสุดฮอตพีพีกฤษฏ์อำนวยเดชกรและบิวกิ้นพุทธิพงศ์อัศรัตนกุลบินลัดฟ้าสู่โตเกียวประเทศญี่ปุ่นเพื่อร่วมแสดงในเทศกาลดนตรีระดับโลกอย่าง Summer Sonic 2022 ในวันเสาร์ที่ 20 สิงหาคมและ Summer Sonic Extra ในวันพุธที่ 24 สิงหาคมซึ่งบัตรโซเอาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเมื่อทั้งสองหนุ่มต้องบินไกลไปแสดงคอนเสิร์ตถึงต่างแดนทั้งทีแฟนๆก็พร้อมใจกันไปส่งและส่งกำลังใจให้กันอย่างคับคั่งณท่าอากาศยานสุวรรณภูมิจน #BKPPtoJAPAN ติดเทรนด์ Twitter อันดับหนึ่งทำให้พีพีและบิวกิ้นเป็นปลื้มแบบสุดๆพีพีกล่าวว่านี่เป็นครั้งแรกที่พีจะได้ไปโชว์ที่ต่างประเทศและสำหรับพีเวทีนี้ถือว่าเป็นเวทีที่ใหญ่มากๆตื่นเต้นมากครับแต่สัญญาว่าจะทำให้ดีที่สุดหลังจากซ้อมกันมานานพีคิดว่าเราพร้อมแล้วแฟนๆที่มีบัตรก็ไปเจอไปสนุกกันนะครับสำหรับแฟนๆที่ไม่ได้ไปก็ฝากกำลังใจให้พีกับกิ้นด้วยนะครับเราทั้งสองคนจะทำให้ดีที่สุดครับด้านบิวกิ้นกล่าวว่าวันนี้แฟนๆมาส่งกันเยอะเลยอบอุ่นมากๆผมกับพีซ้อมกันค่อนข้างหนักมากผมเพิ่งจะหายป่วยด้วยแต่ตอนนี้ร่างกายก็หายเป็นปกติเกือบ 100% แล้วผมจะทำให้ดีที่สุดครับสำหรับโชว์ที่เตรียมไปคิดว่าทุกคนน่าจะชอบฝากเป็นกำลังใจให้เราสองคนด้วยนะครับ